น่าจะมีแต่ยังไม่ ไม่เปิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับลูกสาว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
เรื่อง
ไอ้นั่น
เรื่องไอ้นู่น แต่มันไม่ใช่ไอ้นั่น
นี่เลย
ไม่ต้องไปแล้ว เราคุย ฝั่งเนี้ยมันเป็นไอ้ commercial มันจะตั้งเครื่องไว้ ใช่ไหมแต่ว่าทางฝั่งตรงข้าม มันเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็น
ได้ นั่งสองที่ นั่ง
เราไม่คุย
นั่งสองที่
แม่เราเป็นแล้ว
ไม่สวย ไม่รู้
ก็จะมีสวดอีกวันหนึ่งนะคะโดยที่ เจ้าภาพก็คือศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กสมาคม นักธุรกิจนะคะและ ชมรมแบดมินตันแห่งรัฐนิวยอร์ก สมาคมชาวเหนือสมาคมปากใต้นะคะที่จะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมในวันพรุ่งนี้ก็ตอนนี้ในช่วงนี้ก็ตามสบายนะคะห้องน้ำแล้วก็น้ำอยู่ทางด้านหลังค่ะ
ทำไม ซึ่ง
ลิเบอร์ตี้จอยกัน
คนสูงอายุรุ่นสูงอายุ
ก็จะมีงานวันที่วันที่วันที่วันเสาร์ที่น่าจะไปนะคะต้องส่ง
ตอนนี้ลูก
ที่อยู่ที่พันธิตันนะคะ ลูกสาวที่แต่งงานฝรั่ง ที่ไหนอยู่นิวเจอร์ซีย์
พี่ยังถามอยู่ว่าเมื่อไหร่ พี่พี่ให้เช็คมาช่วยวัด ห้าร้อย เออให้ไป แต่พี่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าเพราะเรื่องเยอะมาก สี่ปี ก็ทำธรรมดา ธรรมดา วันปิยะเลยเหรอวันปิยะ
เอาดิเล็ก จบอะไร ว้าวงานช้างนะ สามจบ
ไป
แล้วเข้าฝันไหม
ฝันแค่นั้นเลย ฝันว่าอยากจะ อะไรแค่นั้น
ตอนนี้
เวทีเด็ก
เพื่อที่จะให้แนะนำให้ฝรั่ง เป็นการแนะนำว่า ใช้เวลาประมาณ
ขอบคุณค่ะไม่งั้นไม่มี
ประมาณยี่สิบปี กว่าจะมาถึงตรงนี้ ที่ เขาจะไปเที่ยวเมืองไทยมาเราได้ทานอาหารไทยมาแล้ว ก็เลยอยากจะหาทานอาหารจีน เมื่อสมัยก่อนนู้น เขาจะสอนให้ฝรั่ง ทานอาหารด้วยช้อนกับส้อม เขาจะขอแต่ตะเกียบ ใช่ไหม หลังจากนั้นมาหลายปีทีเดียวที่ผมพยายามที่จะ เปลี่ยนความเห็น ก็สู้ไม่ได้ ผมคิดว่า เรามา ทำอาหารอร่อยแล้วเขากิน เขาใช้อุปกรณ์กันก็เลยทำ ก็เลยเปลี่ยน เมื่อก่อนนี้ก็งงว่า มัน มันเป็นไปไม่ได้ที่ใช้ช้อนกับส้อม ไม่เป็นเลย ของเรามันยังเป็นใช่ไหมใช้ช้อนส้อมนี่ แต่เขานี่ต้องส้อมอย่างเดียว ถ้ามีครูรู้
เข้านั่งที่นะคะเพราะว่า คณะนาฏศิลป์นะคะธาราไทยนะคะนำโดยครูหงอนะซึ่งก็รู้จักกับเฮียสุวิทย์นะคะกับพี่จิตรนะคะมาอย่างดีก็นำลูกศิษย์ลูกหานะคะมารำเพื่อที่จะส่งคุณสุวิทย์นะคะขึ้นสู่สวงสวรรค์ชื่อ รำอะไรนะคะ สังขารวายปราณนะคะก็ก่อนที่พระสงฆ์จะเดินทางมาถึงทางนี้ก็ขอเชิญชมนะคะครูหงอปรบมือให้เสียงให้ให้กำลังใจกับครูหงอและคณะนาฏศิลป์คณะนาราไทยนะคะ